ยให้พี่น้องเบิ่งก่อนม่อน
อืม
สุดยอดว่าลูกเจ้าครับ
โอเค อืม
สบายดีพี่น้องครับสวัสดีเด้อครับผม มามื้อนี้ครับ พากันมาย่างเซเว่นพี่น้องก็ได้พาสาวมนมาซื้ออันนี้แล้วนะ แนวปรับผ้านุ่มแล้วแล้วก็พาน้องมาหน้ามาเล่นน้ำมันก็ได้ขนมนมเนยเพิ่นแล้วก็น้ำกิน ว่าเวก็เลยว่าข่อยอยากกินข้าวพอดีก็ได้แฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์ราคานี่พี่น้องของเด็ดของแซ่บของ นี่อันนี้ของน้องมาหน้า นี่ของข่อยมาได้อพี่น้องมากินน้ำกันซ้ำมันกำลังฮ้อน สาวมนว่าเจ้าคือไปกินอยู่หน้าเซเว่นนี่โลดแต่เจ้าเมียกินอยู่พุ่นนะมันสิเย็นบ่แซ่บบ่ซั่นนะมามามาจัดไปครับ เอาแบบนี้เลยเห็นบ่แม่มองกล้องให้แน่
จ้า
ไงล่ะ โอน พลาดแม่ อืมนี่นี่ มาเด้อพี่น้องมาเด้อเอาว่าสิมาเรียนเล่นมาเนาะบ่กินบ่เนี่ย พี่น้อง เปิดทิ้งขยะ จิ้มก่อน อืมแซ่บครับ มีไข่ทอดก่อน เอาป้อนลูกแล้วนะมันกินมัน อืม
เอาวะ กินข้าวผัด
น้ำยังไหม พ่อซื้อข้าวผัดมาให้
บ่อยากแล้วมันอิ่มเลย
ข้าวผัด
กินโลดเจ้านะ
กินแล้วจะได้ อืมแซ่บ ข้าวผัด
แซ่บก็กิน พากันมาเซเว่นก็เลยกินเซเว่นเลยเนาะ
อืม
เพื่อสิเมื่อฮอดเฮือนกับมันสิเย็น
อืม
อืม
อืมแซ่บ
กินให้หมดเลย
ก็ยังไฟว่านนะ เมื่อ เซเว่นเราน่ะ ว่าต้องเป็นรับไปซื้ออาหารตามสั่งอะไรมีหมด อืม
อืม
จะกินผัดกะเพราก็มี
เอาเด้ข้าวผัดนะลูก
โอ้โอ้อยากกินมันนี่
ข้าวผัดก็มี
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
มาได้กินข้าวผัดนะ
กินข้าวผัดของลูกข้าวผัดเหนียวกินแล้ว
ตักกินเลย
อืม
ทำเป็น
อืม
กินได้ไหมข้าวผัดนะ
อืม
ข้าวผัดอร่อยอร่อย
กินได้แต่ว่าช่วงไม่ อันนี้กุ้งเนี่ยเป็นมีไข่ทอด อืม
ยามมื้อแลงนี่ปั๊มน้ำมันเนี่ยเนาะ บรรยากาศดีเนี่ยเนาะพี่น้อง อืม สะดวกสบายปั๊มน้ำมันอยู่ไทยนี่แม่นเว้าได้ตั้งใหญ่ตั้งกว้างเนาะ
อืม มันเป็นงง หน่อยคนมาพักผ่อน สำหรับพระเจ้าแบบเดินทางไกล ทำที่เบ้านะ เบ้าแล้วเบ้าอีกเนาะ มันต้องได้เป็น กับร้านตามสั่งก็ได้น้อง ไม่ว่าเปิดให้มั้ย พ่อเปิดให้ เอาไป เราก็ได้คะแนนหมู
อืมกินเยอะๆน้ำอ่ะ กินอีกอืม
ต้มด้วยกันมานี่ดีกว่าเนี่ย อืม
กินไอศกรีมแม่ไปล้างให้เบิดแล้ว
อืม เอามัน
บ่พอแล้วพอแล้ว ท้องอาจจะไม่มึงเงียนเลย เออกินหลายๆจนมันอ้วก อืม ให้มันหิวเนี่ย
อันมาเรียนแบบนี้นะ ตอนนี้มือถือยังอยู่ ร่างมึน
ถ้าเขาออกมาข้างนอกนั่นนี่แหละอยู่แต่ในเฮือนหลายมันอุดอู้ อืม อืม ผิวเพิ่นน่ะพองเกลี้ยงแท้ๆได้พี่น้องอันแข้งขาลายอยู่บ่แม่นหยังในยุงกัดแล้วก็เกา
อืม
อืม
อืม ยังที่เหรอเนี่ย มา
บ่กินข้าวแล้วนะ
อืมใส่ นี่ก็มีเจ้ากินเลยฮะ
บ่บ่บ่อยาก กินตำบักหุ่งอิ่มแล้ว
น้ำ น้ำพอยัง ผมเสียแล้วพี่น้องขอโทษ เออแซ่บ น้ำมาแซ่บ เออ มาได้กินอันนี้ว่าไหว แน่นท้อง คำขึ้นนี่ก็อีฝากไว้มันเซเว่นพี่น้อง อิ่ม <laughs> แซลมอนน่ะกินยัง
บ่กินแล้วยังอิ่มแล้วกินไอติมไปแท่งหนึ่งแล้ว
อาลูกมา ร่มข้างนอกแม่พี่น้อง ยังไงกัน บ่เพชรเก็บขยงขยะเป็นเรื่องพี่น้องเก็บขยะก่อน เก็บขยะก่อน
ข้าวเขาบ่กินให้เบิด
อืมมันอิ่ม เก็บขยะให้เจ้าก่อน
เก็บเลยข้าวน่ะก็เก็บเลยเอาไปมันก็บ่กินดอก
เออ เอา เดี๋ยว เอาไว้นี่นะเดี๋ยวอีก เออ เอาก็เอาไปนะเนาะ เออ
อืม
อันนี้อันนี้เอาไว้
จักสิ
เย้สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะมาเบิ่งทีมขยะก่อน พี่น้องเบิ่งทีมขยะของแท้
เลยเฮ็ดพี่สั่ง
บ่บ่แม่นเลย จะใครได้เวลาเกิดระยะว่าพี่เนี่ยมันโดน
โอ้ย ชั่งน้ำหนักบ่นี่
ตามหนักว่ามามามา
เอ้า
น้ำหนักไปเพิ่งกินข้าวเด้อเด้อ เดี๋ยวปรับไปก่อน เจ็ดสิบหกพี่น้อง เอ่อน้ำมันตะกร้าบ่
บ่
น้ำหน้าพี่น้องครับ
ขาขึ้นห้างพี่น้องมาเบิ่ง
เออมา
เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาเด้อพี่น้องเออ ขาขึ้นห้าง พี่น้อง
เอ
โก้ย้
ยให้พี่น้องเบิ่งก่อนม่อน
อืม
สุดยอดว่าลูกเจ้าครับ
โอเค อืม
ครับครับ
บ๊ายบาย
ครับ